ช่วยด้วย
มันจะกระตุกหน่อยนะครับมันจะแหลกรีแลก ก่อนจะทำอะไรต้องรีแลก
โอ้
จะไปช่วยดีไหมเนาะไปช่วยดีกว่า
พวกมึงไก่จังวะ
ถึงแม้เราจะขี้ขาดเราก็ต้องสู้
ไอ้มึง หาพวกมึงแม่งสัตว์ มันไม่ได้ไป
ชึบชึบชึบชิดก่อน
บอก
ชิดนายชิดนายโยม
เอาไก่แหละ
Double kill.
ไก่ทำไมมึงไก่ขนาดนี้ไก่เหี้ยไก่ไก่ไก่ อีกคนอีกคนอีกคนแองจับเขาขาหนึ่งแม่ง
Triple kill.
โห โหเอ้ยไม่โดนหัวเลย ผมยิงไม่โดนหัวเลย ผมต้องใจตะลึงไปที่หัว
พระเจ้าเอาน้องคนนี้ไอ้สัตว์พระเจ้า
เอาเดิม
เจ้า
พลังพระเจ้า
ขอปืนหนึ่งขอไอวอลหน่อยครับ
ที่ชุบชีวิต
ขอไอวอลหน่อยครับ
แล้วก็ปืน
ไอวอลหน่อยครับเนี่ย ไอวอลหน่อยหนึ่งลูก
เพื่อนผมส่งมาอีกแล้ว
ไอวอลหนึ่ง
ผมรู้สึกรำคาญเพื่อนยังไงไม่รู้
กับคุณครับ
แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะถ่ายก่อนนะครับ
ไอดอกไอดอก
ผมจะไม่วิ่งนะครับไม่งั้นอาจจะเกิดอันนั้นได้นะครับเรียกว่าอะไรเกิดพลาดผิดพลาดตรงนั้นมา
ไอตรงไอดอกแล้วผมก็เจอมันด้วย
จงแปลงร่าง
มันอยู่ตรงบ้านหลังสีเขียว
ตีส้วมตีมุมไปอู้อู้แอะแอะแอะอู้อู้แอะแอะแอะ
First blood.
โอ้โหนอนยิงกันอยู่ด้วย แตกแน่แตกแน่ไม่ต้องแตกแน่ เห็นหลังตัวนึง ยิงมันเลยยิงมันเลย เออคนเดียวคนเดียว
Double kill.
Yes.
ก็บอกให้พี่ตึงเหรอคะ
Need equipment.
ขอดู ขอดู ขอตัว
Thanks.
ขอ เย้พี่ ซื้อนี่ให้ผมจะได้มีปืนสองปืนดีกว่า ไม่เล่นจริง
แรงจริง
เห็นแบบนี้มันเล่นเป็นโคตรเยอะเลย
อ่ะพวกนายซ่อนอยู่แถวนี้กันก่อน เดี๋ยวจะได้ฆ่าศัตรูได้ง่ายขึ้น
ต้องระวัง ตัวหนึ่งข้างบนอีกตัวหนึ่ง
First blood.
เหมือนเองคุยเก่งอ่ะน้อง เก่งป่ะ ทำไมนะบอสมันมาอีกแล้ว ต้องไปช่วยเพื่อน ซ่อนแป๊บ
Double kill.
โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god อ้วน
เย้
เอ้า
อีกตายหนึ่ง
โอ้ my god
เดี๋ยวเพิ่มเพื่อนไปนะ
แอวลันปัดลันปัดลันปัด
เพิ่มเพื่อนไปแล้วค่ะ เพิ่มเพื่อนแล้วเพิ่มเพื่อนแล้วเพิ่มเพื่อนแล้ว
yes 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 เย้ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย